สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางหนึ่งฤทัย อ่วมเรืองศรี อาจารย์ประจำแผนกสถาปัตยกรรม วิทยาลัยเทคโนโลยีนครปฐม ขอนำเสนอ วิจัยในชั้นเรียนเรื่อง การศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องการออกแบบบ้านพักอาศัย2ชั้น พื้นที่ใช้สอยไม่เกิน 300 ตารางเมตร โดยใช้การเรียนรู้โครงการเป็นฐาน หัวข้อในการนำเสนอ บทที่ 1 บทนำ บทที่ 2 เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง บทที่ 3 วิธีการดำเนินการวิจัย บทที่ 4 ผลการวิจัย บทที่ 5 สรุปอภิปรายและข้อเสนอแนะ ความสำคัญและความเป็นมาของปัญหา การจัดการศึกษาเป็นกระบวนการสำคัญในการพัฒนาความรู้ความสามารถของบุคคล ให้เป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ การพัฒนาการศึกษา การเปลี่ยนแปลงการเรียนการสอนแบบดั้งเดิมที่ยึดครูเป็นศูนย์กลาง และใช้การทดสอบเพื่อการประเมินผล การเรียนรู้ เปลี่ยนเป็นการเรียนรู้ที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ และใช้การประเมินตามสภาพจริงมากขึ้น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่มากที่สุด และเน้นความสำคัญทั้งความรู้คุณภาพ กระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการตามความเหมาะสม ครูจึงมีบทบาทสำคัญในการจัดการเรียนการสอนให้เกิดการเรียนรู้ เพราะจะทำให้นักเรียนได้เรียนรู้โดยฝึกทักษะ กระบวนการคิด การฝึกปฏิบัติ คิดเป็น ทำเป็น และแก้ปัญหาเป็น ดังนั้นทำให้ผู้วิจัยเห็นว่าการสอนแบบโครงงาน เป็นการสอนวิธีหนึ่งที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เป็นการสอนที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียน ได้เรียนรู้ด้วยตนเอง การคิดวิเคราะห์ มีเหตุผล สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ครูมีบทบาทเป็นผู้ให้คำปรึกษา และกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ สามารถแก้ปัญหาและสร้างเป็นองค์ความรู้ด้วยตนเอง สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานได้ วัตถุประสงค์การวิจัย การวิจัยครั้งนี้ผู้วิจัยกำหนดวัตถุประสงค์การดำเนินการวิจัยดังนี้ 1. เพื่อศึกษาผลสัมฤทธิ์ในการเรียน 2. เพื่อศึกษาความพึงพอใจในการเรียน กรอบแนวความคิดในการวิจัย ตัวแปรต้น 1. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 2. ความพึงพอใจต่อการสอน ตัวแปรตาม การสอนแบบเรียนรู้โครงการเป็นฐาน สมมติฐานการวิจัย การศึกษาข้อมูลและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ผู้วิจัยได้กำหนดสมมติฐานสำหรับงานวิจัยไว้ดังนี้ 1. การเรียนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้โครงงานเป็นฐาน จะมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาการออกแบบสถาปัตยกรรม 3 ที่ดีขึ้น 2. การเรียนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้โครงงานเป็นฐาน จะมีความพึงพอใจในระดับเรียนในระดับการเรียนดีมาก ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรของการวิจัยครั้งนี้คือนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่ 2 แผนกสถาปัตยกรรม วิทยาลัยเทคโนโลยีนครปฐม จำนวน 18 คน กลุ่มตัวอย่าง เป็นนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปีที่ 2 แผนกสถาปัตยกรรม จำนวน 18 คน เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บข้อมูล 1. แผนการเรียนการสอน 2. แบบทดสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 3. แบบทดสอบความพึงพอใจ ขั้นตอนการสร้างเครื่องมือ 1. ศึกษาทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง 2. สร้างเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย 3. ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบและให้ข้อเสนอแนะ 4. ทดลองใช้กับกลุ่มเป้าหมาย 5. วิเคราะห์และสรุปผลการเรียน การรวบรวมข้อมูล การวิจัยครั้งนี้ ผู้วิจัยได้ดำเนินการทดลองกับกลุ่มตัวอย่างตามลำดับดังนี้ 1. ก่อนการเรียน ผู้วิจัยให้นักเรียนทำแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนจำนวน 4 ข้อ 2. ทำการทดสอบระหว่างเรียน 3. ในขณะทำการทดลอง ผู้วิจัยดำเนินการสอนไปตามจุดประสงค์การเรียนรู้ที่สอดคล้องกับแผนการเรียนรู้ การรวบรวมข้อมูล 4. เมื่อสิ้นสุดการทดลองแล้ว ผู้วิจัยนำแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนจำนวน 4 ข้อ ไปทดสอบกับกลุ่มตัวอย่างอีกครั้ง จากนั้นนำคะแนนที่ได้ไปวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติ 5. นำแบบประเมินผลความพึงพอใจไปใช้กับกลุ่มตัวอย่างจำนวน 18 คน สถิติที่ใช้ในการวิจัย 1. การหาค่าประสิทธิภาพของการเรียน ให้มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ 80-80 2. การเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ใช้ค่าเบี่ยงเบน ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน และวิเคราะห์การทดสอบ 3. การประเมินความพึงพอใจของนักเรียน ใช้ค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สรุปผลงานวิจัย 1. รูปแบบการเรียนรู้โครงงานเป็นฐาน ดำเนินการสอนตามรูปแบบ 5 ขั้นตอน 2. การเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 3. ความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการเรียน ระดับความพึงพอใจอยู่ระดับมากที่สุด ค่าเฉลี่ย 4.80 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.40 ข้อเสนอแนะในการทำวิจัยในครั้งนี้ 1. ระยะเวลาการเรียน โดยใช้การเรียนรู้โครงการเป็นฐาน ควรจัดช่วงเวลาให้เหมาะสม 2. ควรจัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียนให้เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ 3. ควรจัดเตรียมสื่ออุปกรณ์การเรียนให้เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน ดิฉันขอจบการนำเสนอ การวิจัยในชั้นเรียนเรื่องการศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องการออกแบบบ้านพักอาศัย2ชั้น พื้นที่ใช้สอยไม่เกิน 300 ตารางเมตร โดยใช้การเรียนรู้โครงงานเป็นฐาน ขอบพระคุณค่ะ